ใครบอกว่าอยู่บ้าน work from home แล้วนาฬิกาอัจฉริยะไม่จำเป็น เดี๋ยววันนี้เพนจะมาแบไต๋ให้ดูนะครับว่า Samsung Galaxy Watch 4 Classic ตัวนี้เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง แม้คุณจะอยู่บ้านก็สามารถส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นได้ครับ มาดูที่หน้าตาของ Samsung Galaxy Watch 4 Series กันบ้างนะครับ การจะเลือกซื้อนาฬิกาข้อมือสักเรือนเนี่ยแล้วหน้าตาไม่สวยใส่แล้วดูไม่ดีเนี่ยอันนี้ก็ไม่ต้องไปต่อแล้วครับ ซึ่งรุ่นที่แพนได้มารีวิวในวันนี้นะครับก็คือนี่เลย Galaxy Watch 4 Classic รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่หน้าปัดใหญ่ที่สุด ใหญ่ถึง 46 มิลลิเมตรเลย แล้วก็วัสดุเขาก็พิเศษนะครับ เป็นสแตนเลส รุ่นอื่นจะเป็นอลูมิเนียม นอกจากนั้นนะครับ สิ่งที่พิเศษรุ่นคลาสสิกคือนี่ครับ หน้าปัดที่สามารถเปลี่ยนเมนูควบคุม control แบบนี้ได้นะครับ ก็จะทำงานได้สะดวกมากขึ้น ไม่ต้องปัดจออย่างเดียวนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ สีเนี่ยก็ยังมีให้เลือกถึง 2 สีก็คือสีดำแบบนี้กับสีเงินนะครับ ถ้าเกิดใครที่ชอบนาฬิกาข้อมือที่หน้าปัดใหญ่ ควบคุมได้สะดวกแบบนี้ ก็ต้องเป็นเจ้าตัวคลาสสิกนี่แหละครับ ส่วนใครต้องการนาฬิกาที่หน้าปัดเล็กกว่านี้ Samsung ก็ยังมี Galaxy Watch 4 รุ่นปกตินะครับ ในขนาดตัวเรือน 40 มิลลิเมตรและ 44 มิลลิเมตรให้เลือก ซึ่งทั้ง 2 ขนาดวัสดุเป็นอลูมิเนียมและมีสีดำให้เลือกเป็นพื้นฐานครับ และในรุ่น 40 มิลลิเมตรจะมีสีทองชมพู pink gold ให้เลือก และขนาด 44 มิลลิเมตรก็จะมีสีเขียวเป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับ ซึ่ง Galaxy Watch 4 รุ่นธรรมดานี้ ตัวขอบเรือนนะครับจะหมุนไม่ได้ จะใช้การปัดหน้าจอหรือแตะขอบจอเพื่อสั่งงานแบบ Touch Bezel แทนครับ Samsung Galaxy Watch 4 Series ทุกรุ่นนะครับจะใช้หน้าจอกระจกเนี่ยเป็น Gorilla Glass DX ให้มั่นใจว่าแข็งแรงแล้วก็เกิดรอยขีดข่วนได้ยากครับ ส่วนด้านหลังของนาฬิกานะครับก็มีชุดเซ็นเซอร์วัดร่างกาย Bioactive ของ Samsung นะครับซึ่งก็จะประกอบไปด้วย 3 เซ็นเซอร์ด้วยกัน ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ PPG วัดอัตราการเต้นของหัวใจ ECG วัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจ แล้วก็ BIA วัดข้อมูลร่างกายครับ ซึ่งด้านหลังนะครับเขาเขียนไว้ว่า 5 ATM หมายถึงว่าทนแรงดันน้ำในระดับเทียบเท่าความลึก 50 เมตรได้ อันนี้เป็นก็ลองจุ่มแบบอันนี้มันคงเป็นเด็กๆไปเลยนะ ไม่เท่ากับ 50 เมตรหรอก แต่ว่าเขาก็ออกแบบไว้ให้ใช้ในงานสระว่ายน้ำนะครับ ไม่ได้ออกแบบให้ใช้ในงานแบบว่าการดำน้ำหรือว่ากีฬาทางน้ำที่มีแรงดันน้ำที่สูงๆนั่นเองครับถัดมาที่สายนาฬิกานะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าถอดเปลี่ยนได้ไม่ยากเลย เดี๋ยวแพนสาธิตให้ดูนะครับ กดสลักแล้วก็ดึงออกมาอันนี้นะครับ ก็เป็นสายขนาด 20 มิลลิเมตร ซึ่งสายที่แพนได้มานะครับ เป็นสายที่ทำคล้ายๆเลียนแบบสายนาฬิกาคลาสสิกนะครับ ก็เป็นสายยางสังเคราะห์ อันนี้แพนว่าเจ๋งมากๆเลยตรงที่ว่าคือแพนเป็นคนชอบใส่นาฬิกาสายหนังไง แต่ว่าพอมันเลอะง่ายมันดูแลยากอ่ะ พอเป็นสายสังเคราะห์แบบนี้ อันนี้คือตอบโจทย์มากๆเลยครับ หน้าจอของ Samsung Galaxy Watch4 Series ทุกรุ่นนะครับก็เป็นหน้าจอแบบ Super AMOLED ที่ให้ภาพคมชัดมาก ถ้าเกิดเราเลือกเป็นหน้าปัดนาฬิกาจริงนะครับดูเผินๆเนี่ยแทบไม่ต่างจากนาฬิกาจริงๆเลยทีเดียว นอกจากนั้นนะครับยังสู้แสงได้ดีเพราะว่าตัว Samsung Galaxy Watch4 Series เนี่ยสามารถปรับความสว่างหน้าจอตามแสงภายนอกได้ครับ ซึ่งมาตรฐานของหน้าจอนี้นะครับจะติดแค่ตอนที่เรายกนาฬิกาขึ้นมาดูเท่านั้น แต่ถ้าเกิดอยากให้ติดตลอดนะครับให้เปิดเป็นฟังก์ชัน Always on Display แบบที่แพนเปิดอยู่นี่นะครับก็จะสามารถเหลือบมองเวลาได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องยกนาฬิกาขึ้นมา แต่ว่าก็จะทำให้กินแบตเตอรี่มากขึ้น แต่นะครับก็ยังจะใช้งานได้จบวันอยู่ดีครับแต่ถึงหน้าจอจะติดตลอดนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำงานเต็มที่ตลอดเวลานะครับเวลาที่เราไม่ได้ยกนาฬิกาขึ้นมาหน้าจอก็จะหรี่ลงการเคลื่อนไหวก็จะน้อยลง สังเกตได้จากเข็มวินาทีนะครับที่จะปรากฏขึ้นมาตอนที่เรายกนาฬิกาหรือว่าพลิกนาฬิกาขึ้นมาดูเท่านั้น แล้วก็ถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่นาฬิกาเนี่ยหน้าจอก็จะดับด้วย ทางนี้ก็เพื่อประหยัดพลังงานประหยัดแบตเตอรี่ของตัวนาฬิกาให้มากที่สุดนั่นเองครับแล้ว Samsung Galaxy Watch4 Series มีหน้าปัดอะไรบ้างครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่า เยอะมากๆ สามารถเลือกจากในนาฬิกาได้เลยนะครับ วิธีเลือกไม่ยากเลยนะครับ กดค้างไปที่หน้าจอของเรานะครับ จากนั้นเนี่ยจะมีนี่หน้าปัดให้เลือกเต็มไปหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยรูปนะครับ หรือว่าจะเป็นหน้าปัดอื่นๆ เป็นดิจิตอล เป็นอนาล็อก เป็นแบบเข็ม เป็นตัวการ์ตูนอะไรก็คือมีหมดเลยนะครับ เนี่ยดูดิ ถ้าเกิดใครไม่จุใจหน้าปัดในตัวนาฬิกานะครับ Samsung เนี่ยเขายังมีแอปในโทรศัพท์นะครับ ก็คือชื่อว่า Galaxy Wearable นะครับ พอเราเข้าไปเนี่ยเราก็จะเห็นการ setting ของตัวนาฬิกาของเรานะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเราสามารถเลือกหน้าปัดนาฬิกาในนี้ได้ด้วย อันนี้ก็สะดวกมากๆนะครับ แล้วพอเราเลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ ก็จะเจอคำว่า get more watch face นะครับ ก็คือเราจะสามารถเข้าไปดูหน้าปัดนาฬิกาเพิ่มเติมได้ ซึ่งแพนต้องบอกว่าเยอะแบบ โอ้โห เลือกกันไม่หวั่นไม่ไหวเลยนะครับ แบ่งหมวดหมู่ให้ด้วยว่าเป็นแบบนาฬิกาสำหรับฟิตเนสนะครับ หรือว่าเป็นหน้าปัดแบบคลาสสิก ถ้าเกิดใครไม่จุใจ ก็ยังสามารถไปโหลดแอปที่เกี่ยวกับหน้าปัดนาฬิกาเพิ่มเติมใน Google Play ได้อีก ซึ่งแพนคิดว่านะครับ ถ้าเกิดใครได้ Galaxy Watch 4 ไปใหม่ๆเนี่ย น่าจะเลือกหน้าปัดกันเพลินเลยครับ เอาละครับ จบเรื่องความหล่อของนาฬิกาไปแล้ว เรามาดูฟังก์ชันแรกที่เราสามารถเสริมสุขภาพได้แม้เราอยู่บ้านนะครับ ก็คือ body composition หรือการวัดข้อมูลร่างกาย เรารู้หมดเลยนะครับว่ามีมวลกล้ามเนื้อ มวลไขมัน ปริมาณน้ำในร่างกายของเราเท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีนาฬิกาอัจฉริยะไม่กี่รุ่นเท่านั้นที่สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ วิธีวัดก็ง่ายๆครับ ให้ปรับตำแหน่งของนาฬิกาให้สูงกว่าที่ใส่ปกตินิดนึง แล้วเลื่อนหน้าจอไปที่หน้าของ body composition ใช้นิ้วกลางกับนิ้วนางแตะที่ 2 ปุ่มของนาฬิกาแบบนี้ครับ โดยที่มือทั้งสองข้างจะต้องไม่แตะกันนะครับ แล้วก็ให้ยกแขนจากลำตัวแบบนี้ นาฬิกาก็จะปล่อยคลื่นไฟฟ้าอ่อนๆ วิ่งวนจากแขนข้างหนึ่งไปแขนอีกข้างหนึ่ง แล้วกลับไปที่นาฬิกาเพื่อวัดค่าครับ รอประมาณ 15 วินาทีก็จะสรุปผลออกมาแบบนี้เลยครับ บอกทั้ง body fat อัตราส่วนไขมันในร่างกาย fat mass ปริมาณมวลไขมัน skeletal muscle ปริมาณกล้ามเนื้อ BMR ค่าการใช้พลังงานของร่างกายขั้นพื้นฐาน body water อัตราส่วนน้ำในร่างกาย ถ้าเกิดวัดออกมาแล้วได้ไขมันที่เยอะเกินไป ก็ออกกำลังกายกันบ้างนะครับ ฟีเจอร์ติดตามการนอนหลับนะครับก็ใช้งานได้จริงจังใน Samsung Galaxy Watch4 Series นะครับก็คือเราใส่นาฬิกาแล้วก็นอนหลับไปเลย ตื่นเช้ามาก็มาดูคะแนนการนอนได้นะครับ คะแนนการนอนเนี่ยก็คือมาจากว่าระยะเวลาที่เรานอนว่านานแค่ไหน แล้วก็รอบของการนอนหรือว่า sleep cycle ว่าน้อยไปหรือเปล่า ซึ่งนอกจากคะแนนการนอนนะครับเขาก็ยังบอกนี่นะครับระดับออกซิเจนในเลือดตอนนอน ก็คือนาฬิกาเนี่ยจะสามารถวัดระดับออกซิเจนได้เลย นอกจากนั้นยังขึ้นเป็นกราฟให้ด้วยนะครับว่ามีระยะเวลานานเท่าไหร่บ้างที่ออกซิเจนในเลือดของเราเนี่ยต่ำกว่า 90% ซึ่งถ้าเกิดต่ำกว่านานๆเนี่ยก็ต้องไปพบแพทย์หน่อยแล้วล่ะครับ นอกจากนี้นะครับยังสามารถตรวจจับเสียงกรนได้ด้วย แต่การจะใช้ฟังก์ชันนี้ได้เนี่ยจะต้องมีสมาร์ทโฟนอยู่ข้างๆนะครับ เพราะว่าไมโครโฟนของตัวนาฬิกาข้อมือเนี่ยห่างจากปากเรามากเกินไปเวลานอนนั่นเองครับ Galaxy Watch4 Series นะครับเป็น Smartwatch รุ่นแรกของ Samsung ที่รองรับ Wear OS ของ Google นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสามารถลงแอปจาก Play Store ได้นั่นเอง อย่างแพนยกตัวอย่างนะครับแพนลองเปิด Google Map นะครับ แล้วก็กดให้มันนำทางไป พอเรากด Start ปุ๊บเนี่ย
Southwest.
แผนที่ที่เราจะไปเนี่ยก็จะมาขึ้นที่นาฬิกาเลยนะครับ อันนี้เหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่ขี่จักรยานหรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ เพราะว่าเราสามารถรู้ได้เลยว่าแยกข้างหน้าเราต้องเลี้ยวซ้ายหรือว่าเลี้ยวขวาครับ และถ้าเกิดเราลงแอป Spotify นะครับไว้ใน Galaxy Watch4 Series นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถควบคุมการเล่นเพลงบนโทรศัพท์มือถือ หรือว่าบนลำโพงที่รองรับ Spotify ได้เลยนะครับ เดี๋ยวแพนลองสาธิตให้ดูนะ เราสามารถเพิ่มลดเสียงได้ด้วยนะ นอกจากนั้นนะครับก็ยังสามารถเชื่อมต่อ Galaxy Buds กับ Galaxy Watch เพื่อเล่นเพลงผ่าน Galaxy Watch โดยตรงเลยก็ได้ และยิ่งถ้าเกิดเป็น Galaxy Watch 4 นะครับรุ่นที่เป็น LTE ก็สามารถเล่นเพลงผ่านอินเทอร์เน็ตได้เลย ไม่จำเป็นต้องมีโทรศัพท์มือถืออยู่ใกล้ๆครับ แม้ว่า Galaxy Watch 4 นะครับจะใช้ Wear OS รุ่นใหม่นะครับแต่ก็ยังไม่ทิ้งระบบอินเทอร์เฟซเดิมก็คือ One UI Watch นั่นเอง ก็ยังให้กลิ่นอายนะครับที่เหมือนระบบเดิมที่ชื่อว่า Tizen ทำให้ผู้ใช้ Galaxy Watch รุ่นก่อนๆนะครับปรับตัวมาใช้ Galaxy Watch 4 ได้ไม่ยากครับ อย่างหน้าจอหลักนี้นะครับปัดไปทางขวาเพื่อดูการแจ้งเตือนต่างๆ ส่วนถ้าเกิดปัดไปทางซ้ายก็จะดูหน้า widget ข้อมูลต่างๆ เช่นจำนวนการก้าวเดิน โหมดการออกกำลังกาย โหมดวัดองค์ประกอบร่างกาย การนอน รวมถึงข้อมูลพยากรณ์อากาศ ข้อมูลนัดหมาย ระดับความเครียด ซึ่งสามารถลำดับหน้า widget ใหม่นะครับ ลบหน้าที่ไม่ต้องการออก หรือเพิ่มหน้าที่ต้องการใช้เข้าไปได้ครับ กลับไปที่หน้าหลักเราก็จะสามารถลากจากบนลงล่างนะครับ เพื่อเรียก shortcut ออกมาได้ เช่นเราจะเปิดไฟฉายก็ใช้แสงจากหน้าปัดนี่แหละครับเป็นไฟฉาย รวมถึงโหมดไม่รบกวนเวลาชมภาพยนตร์ หรือโหมดไม่รบกวนเวลานอนหลับ รวมถึง shortcut สั่งตามหามือถือก็เลือกได้จากหน้านี้ครับ ส่วนถ้าเกิดลากจากล่างขึ้นบนก็จะเป็นรายการแอปต่างๆ ที่ติดตั้งไว้ในเครื่องให้เลือกใช้ครับ การทำงานของ Samsung Galaxy Watch4 Series นะครับก็ต้องบอกว่าทำงานได้เป็นธรรมชาติดีมากเลย ลื่นไหลดีใช้แล้วไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับ แล้วก็การแสดงผลของการแจ้งเตือนต่างๆ ก็มาปรากฏบนหน้าจอนาฬิกาสวยงามนะครับ นี่เป็นลองให้ทีมงานลองทักมานะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ เราสามารถตอบกลับไปได้หลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตอบด้วยอีโมจิหรือว่าเราจะตอบด้วยการเขียนข้อความ หรือว่าพูดเป็นภาษาไทยด้วยผ่าน Gboard ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนั้นนะครับเรายังสามารถใช้ตัว Watch ตัวนี้นะครับในการจะเป็น speaker phone ในการรับสายก็ได้เช่นเดียวกันครับ นอกจากนี้นะครับเวลาเดินหรือวิ่งนาฬิกาก็จะตรวจสอบอัตโนมัติ เพื่อบันทึกการออกกำลังกายเอง แม้ว่าเราจะไม่ได้กดให้บันทึกทำให้ลดปัญหาของการลืมสั่งบันทึกไปได้ครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ลืมเข้าไปเลือกประเภทการออกกำลังกายด้วยตัวเองก่อนออกกำลังเนี่ยก็จะเป็นการบันทึกข้อมูลได้ตรงกับรูปแบบการออกกำลังกายมากขึ้น อย่างเช่นการเดิน วิ่ง ปั่นจักรยาน ก็จะบันทึกเส้นทางที่เราเดินทางให้ด้วย แถมถ้าเกิดเราหยุดออกกำลังกาย นาฬิกาก็จะพักการบันทึกให้เอง จนเมื่อเราออกกำลังกายใหม่ ก็จะเริ่มบันทึกต่อครับ เช่นวิ่งวิ่งไปปุ๊บเจอจุดพัก นาฬิกาก็จะข้ามการบันทึกเวลาณจุดพักให้เองครับ ถือว่าสะดวกมากๆเลย ข้อสังเกตของ Samsung Galaxy Watch4 Classic ที่แพนได้มารีวิวในวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของการใช้งานร่วมกับสมาร์ทโฟนนั่นเอง คือถ้าเกิดคุณเอาไปใช้ร่วมกับ Samsung Galaxy อันนี้ใช้งานได้ 100%ไม่ต้องกังวลไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นมือถือสมาร์ทโฟน Android รุ่นอื่นๆเนี่ย อันนี้ก็จะมีบางฟังก์ชันที่อาจจะใช้งานได้ไม่เต็มที่ หรือว่าใช้งานไม่ได้เลย แต่หลักๆเลยนะครับก็คือจะต้องใช้กับมือถือ Android เวอร์ชัน6 ขึ้นไป และรองรับระบบ GMS เต็มรูปแบบแบบสมบูรณ์แบบเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่จะซื้อนะครับก็อาจจะลองสอบถามกับทางศูนย์ Samsung ก่อนว่ามือถือ Android ที่คุณใช้อยู่ใช้งานได้เต็มที่แค่ไหน และตอนนี้ยังใช้กับ iPhone ไม่ได้นะครับ อีกจุดหนึ่งที่ต้องรอคอยนะครับก็คือฟีเจอร์การวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจหรือว่า ECG นั่นเองกับการวัดความดันนะครับ อันนี้เนี่ยทางประเทศไทยยังไม่สามารถใช้งานได้ ต้องรออย.หรือว่าสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาอนุมัติก่อน และแพงก็ต้องขอย้ำนะครับว่า Smartwatch เนี่ยไม่ใช่เครื่องมือทางการแพทย์ เพราะฉะนั้นค่าต่างๆของร่างกายที่นาฬิกาบันทึกได้นะครับก็มีไว้เพื่อประเมินแนวโน้มสุขภาพเท่านั้น ถ้าต้องการค่าที่ถูกต้องแม่นยำนะครับสำหรับการมาวินิจฉัยรักษาโรคเนี่ยก็จะต้องวัดด้วยอุปกรณ์เฉพาะทางทางการแพทย์มาตรวจสอบยืนยันอีกทีครับ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการชาร์จไฟนั่นเอง จริงๆแล้วนะครับ Samsung Galaxy Watch4 Classic ตัวนี้เนี่ยก็เป็นนาฬิกาอัจฉริยะที่แบตอึดใช้ได้เลย สามารถใช้จนจบวันได้ไม่มีปัญหาแม้กระทั่งเปิด Always on Display นะก็ใช้งานได้เต็มที่ดีมากๆเลยครับ แต่ว่าสิ่งที่น่ากังวลนะครับก็คือถ้าเกิดคุณใส่นอนด้วยนะครับในการใช้ฟังก์ชัน Sleep Tracking เนี่ยแล้วเราจะเอาเวลาที่ไหนไปชาร์จแบตครับ เพราะว่า Samsung เนี่ยเขาเคลมว่าชาร์จ 30 นาที ใช้งานได้ 10 ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดจะนับจากการชาร์จ 0 ถึง 100%เนี่ยจะใช้เวลาเกือบๆ 2 ชั่วโมงนะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยยังไม่สามารถใช้ที่ชาร์จ wireless ทั่วไปได้ จะต้องใช้เป็นแท่นชาร์จของ Galaxy Watch 4 เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะชาร์จให้ชัวร์นะครับ ใช้งานได้เต็มวันจนจบวันจริงๆเนี่ยก็ควรเผื่อระยะเวลาการชาร์จอย่างน้อย 1 ชั่วโมงต่อวันครับ สุดท้ายรีวิวที่ดีต้องมีราคานะครับ Samsung Galaxy Watch4 Classic ตัวนี้ที่มีหน้าปัดกว้างถึง 46 มิลลิเมตรเนี่ย ถ้าเกิดเป็นรุ่นบลูทูธแบบที่แพนรีวิวนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 11,900 บาท ส่วนรุ่น LTE นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 13,900 บาทครับ ส่วนใครที่ต้องการเรือนเล็กกว่านี้นะครับ ทาง Samsung เขาก็มี Samsung Galaxy Watch 4 นะครับ เป็นรุ่นที่ตัวเรือนเนี่ยไม่สามารถหมุนได้ ขนาดเนี่ยก็มี 40 มิลนะครับ ราคาอยู่ที่ 7,990 บาท แต่ถ้าเกิดใครต้องการขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เป็น 44 มิล ราคาก็จะเพิ่มมา1,000อยู่ที่ 8,990 บาทครับ และถ้าเกิดใครอยากได้รุ่น 44 มิลแบบมี LTE นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 1,900 บาทครับ ความสามารถระดับนี้นะครับ แทบจะเรียกได้ว่าเป็น Smartwatch ฝั่ง Android ที่เก่งที่สุดแล้ว ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 7,990 บาทเท่านั้น แผนว่าคุ้มมากๆเลยครับ